สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ มาพบกันตอนเย็นๆ แต่จะไปเปิดคลิปให้ชมวันที่ 19 นะ พรุ่งนี้ตอนเช้าๆ 6 โมงเช้าเปิดเลยนะ 2 คลิปต่อกัน ให้รับชมกันเต็มๆเลยนะ คลิปที่มีชื่อว่า เลขไม่มาหน่วย10ไม่มาจริงๆฮะ ต่อเนื่องยาวเลย งวดนี้มันจะมาหรือเปล่า ถ้ามาก็ผิดพลาด ใหญ่หลวงนะฮะ ปีที่แล้วก็ไม่ค่อยมานะ ปีมีมาอยู่ครั้งหนึ่ง สองครั้งนี่แหละ ปีนี้ก็ยังไม่เห็นมานะ ไม่มาหน่วย10มันไม่มาจริงๆนะ ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วเลขมานะบอกได้ไหมได้ เลขมาหน่วย10 2ตัวมาตัวนะ ไปจับกับอีก6ตัวที่เหลือ อีก2ตัวให้มารวมกันเป็น10พอดี ไม่มีที่ไปแล้ว ถูกไหมล่ะ ถูกนะเข้า90ปังปังงวดที่แล้ว นะ ก็ถึงมันเข้าหรือไม่เข้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้านะแค่เห็นมันอยู่แต่ไม่รู้ เหมือนคน ไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพรนะเดินเข้าป่าเห็นต้นไม้อยู่แต่ไม่เห็นต้นยานะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราทำเลขเหมือนกันนะ เห็นมันอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะออก เห็นมันยืนอยู่อย่างนั้น <laughs> ไม่รู้ตัวไหนจะเป็นพระเอกอ่ะตามชมนะ ไปฟังคำเตือนกันสักก่อนนะครับผม คำเตือนคำเตือนคำเตือน ไม่ถามข่าวกันแล้วว่าใครได้โชคดีมั่งนะ ฟังคำเตือนพอ คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลข เพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692ทำสนุกสนานนะ คนชมก็ชมสนุกสนานนะ อย่าซีเรียส อย่าดราม่ากันนะ ไม่รู้ว่ามันจะออก ถ้ารู้มันจะออกจะบอกตรงๆเลย 690นั่น เลขไม่มา10หน่วย แล้วก็ VS เลขมาคู่บนนะ 1 มิถุนา 2567นะ ทำเลยงวดนี้ อย่าไปทำเดี๋ยวชมของเก่ากันนะ ชมคลิปเก่าๆเดิมๆกันก่อน อันนี้เป็นคลิปเดิมนะ ลงวันที่4 พฤษภาคม 2567นี่อยู่มุมนี้วันที่4นี่ลงวันที่4 พค 67นะ นี่เรียกไม่มานะเข้ายาวต่อเนื่องเลยนะถึงงวดนี้งวดที่แล้ว6กับ7ได้มา10หน่วยแต่มา100ได้นะ6ไป100นะฮะนี่มันไป100นะ ไม่มา10หน่วยนะแต่ไป100ได้ นะครับผมอ่ะ ถูกนะ ถูกตามเคย ไม่มาจริงๆ10หน่วย งวดนี้ตัวไหนนะตัวไหนนะ205690เอาสีนี้แหละเขียนนะ อ่ะตัวที่จะไม่มา10หน่วย ตัวไหนนะ01ไม่มา10หน่วย นะจะมาจริงหรือไม่จริงนะต่อไป ในงวดวันที่1นะ1 มิยอ 67นะรอดูว่า01จะไม่มาจริงๆไหมไม่ใช่มานะไม่มานะ ถ้า01ไม่มาเลขที่จะมาคืออะไร คงไม่มีที่เขียนนะ เรามาดูฝั่งนี้ เลขไม่มา67นี่67ไม่มาเลขมา890123มีแค่นี้ ใส่กากบาทลงไป8 9 4 5 2 3 0 1 8มา01เข้าห้องแรกนะ80 81 90 91 82 83 92 93 84 85 94 95ห้องแรกเข้าเลขคุมคือ8กับ9เลขลับ01 2 3 4 5เลขลับก็เข้านะ เห็นไหม เลขลับเข้า01เลขคุมนะเข้า9ตามที่เราคาดหวังไว้จริงๆนะ มาตามชมงวดนี้ดีกว่า ไป5 นาทีแล้วนะ วางใกล้ๆกันนี่แหละ เพื่อจะได้มองดูชำเลืองตาดู เลขไม่มานะ0กับ1ไม่มานะงวดนี้แต่จะมาที่ไหนนะ ถ้ามาแต่เลขมานะ มา0กับ1ไม่มา แต่ถ้ามาก็คือ คนละสีดีกว่า2 3น่าจะมา เลข23มากับตัวไหนนะ ระบายสีให้มันหน่อยมันจะมา เลข23จะมากับตัวไหน เราก็มาเขียนว่าเลขมาทางนี้นะ เลขมา23นะ4 2 3 4 5 6 7 8 9เลขคุมนะตัวไหนคุม เลขคุมคือ23นะ เลขลับ ตัวลับก็คือ4 5 6 7 8 9ได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็มาขีดเส้นให้มันหน่อยให้มันสวยงามหน่อยนะฮะ ขีดเส้นให้ชมนะ เรามาจับกันนะเมื่อได้เลขแล้วมาจับกันนะ จับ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 23นี่ปิดตัวตั้งนะ จะไปจับกับเพื่อนนะ24 25 34 35 26 27 36 37 28 29 38 39ครบแล้วนะ กี่หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชุด12ชุดชื่อว่าเลขมานะ จับคู่มานะ เราตัดได้นะ ตัดด้วยสูตรนี้นะ เลขมาที่2 3ติดหมดเลยถ้าเลขตัด ขีดเส้นอย่างนี้นะ เขียนตัวเลขลงไป ตัวไหนตรงกันไม่มานะมี37ไม่มา36มาได้26ไม่มาตัดได้แค่2ตัวนะ ตัดได้แค่2ตัว เดี๋ยวจะระบายสีให้นะ3773นี่ไม่มา2662นี่ไม่มา ระบายให้ไม่ใช่มานะไม่มานะ28 38 39ถ้าเราตั้งทางนี้นะเอาตัวนี้มาตั้งนะ ตั้งลองดูนะ นี่1 2 3นี่ตั้งทางนี้นะ1 2 3 5 6 7นะ7 6 5 5 2 5 1 7 2 ถ้าเราตั้งอย่างนี้นะ เลขตัวนี้จะกลับเป็นนั้นว่า6กับ3เนี่ยจะชนกันนะมี36เม็ดเดียวนะให้ระวังดีๆถ้า6กับ3ไม่มาก็มา35ตัวนี้นะนี่ตัวจะมานะ35 36 37นี่ไปได้ไหมบางทีก็ไปได้เหมือนกันนะ35 36 37อ้าว35 36 37เดี๋ยวดูสูตรอื่นๆเทียบดูนะ หมดเวลาแล้วนะครับผมอำลาพาจากนะกับคลิปที่มีชื่อว่าเลขไม่มา10หน่วย กับเลขมานะ ไม่มา01นะแต่มา23นะลองดูที่ว่าจะเท็จจริงขนาดไหน2 3 4 5 6 7 8 9ตัวรับมันนะเลขคุมคือ23เลขรับ4 5 6 7 8 9อ้าวอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม หมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องด้วยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างสูงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว